ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน
วันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด แปด กับ เก้า เจาะ เก้าแปด เก้าสอง เก้าห้า แปดหก แปดห้า และ แปดสาม ชุด สาม ตัว หนึ่งแปดสาม แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด ห้า กับ แปด เจาะ ห้าแปด ห้าหก ห้าสอง แปดศูนย์ แปดหก และ แปดเจ็ด ชุด สาม ตัว ห้าห้าสาม แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด ศูนย์ กับ หนึ่ง เจาะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ชุด สาม ตัว ห้าสี่ศูนย์
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ